การแต่งตั้งผู้จัดการทีมชั่วคราวมักไม่ใช่สัญญาณที่ดีนักสำหรับสโมสรฟุตบอล เพราะมันสะท้อนว่าแผนระยะยาวได้พังทลายลงกลางฤดูกาล บ่อยครั้งการปลดกุนซือเกิดจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ ห้องแต่งตัวที่แตกหรือทิศทางสโมสรที่หลงทาง อย่างไรก็ตามฟุตบอลก็มีด้านโรแมนติกอยู่เสมอ บางครั้งคนชั่วคราวกลับกลายเป็นฮีโร่ที่เข้ามาปรับบรรยากาศปลดล็อกศักยภาพนักเตะและพาทีมรอดพ้นจากหายนะก่อนจะโบกมือลากันอย่างสวยงาม มันก็ใช่ว่าจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป บางครั้งเราก็ได้เห็นผู้ที่เข้ามาช่วยทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น แต่ก็มากมายที่กลายเป็นว่าสถานการณ์ดูเลวร้ายลง จนทำให้เราก็ต้องคิดว่าอย่างเดิมก็ดีอยู่แล้วกรณีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวเตรียมให้ไมเคิลคาริกรับหน้าที่คุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาล 2025-26 หลังแยกทางกับรูเบน อโมริม ก็สะท้อนแนวคิดนี้อย่างชัดเจน นี่คือการเดิมพันว่าความคุ้นเคยจะช่วยพยุงเรือที่กำลังโคลงเคลงไม่ให้ล่มกลางทาง แต่ในโลกความจริง สถานการณ์สามารถเลวร้ายได้เสมอการตั้งผู้จัดการทีมชั่วคราวก็เหมือนการปะยางรถที่วิ่งด้วยความเร็วสูง บางครั้งมันช่วยให้ไปถึงอู่ซ่อมได้ แต่หลายครั้งยางก็แตกซ้ำและรถก็เสียหลักยิ่งกว่าเดิม สำหรับแฟนบอลสิ่งเดียวที่ทำได้คือหวังว่าคนชั่วคราวจะไม่กลายเป็นความทรงจำอันขมขื่นอีกบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสร และวันนี้เราก็จะมายกตัวอย่างผู้จัดการทีมชั่วคราวกับการรักษาการที่เต็มไปด้วยความกดดันปัญหาและความเสี่ยงจะมีใครบ้างนั้นก็มาดูกันเลย ตำนานที่ต้องแบกรับภาระหนักเกินไป หากจะทำรายชื่อผู้ต้องรับผิดชอบต่อการตกชั้นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในฤดูกาล 2008-2009 ชื่อของอลันเชียเลอร์แทบไม่ควรติดอยู่ใน 5 อันดับแรกด้วยซ้ำ แฟนบอลทุกคนรู้ดีว่าก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาสโมสรได้หลงทางไปไกลแค่ไหน การบริหารที่สับสน การเปลี่ยนผู้จัดการทีมไม่หยุดและทีมที่ขาดความมั่นใจและโครงสร้าง แต่ฟุตบอลก็มีความจริงที่โหดร้ายอยู่เสมอ ความจริงที่ไม่มีใครอยากพูด ข้อเท็จจริงที่น่าอึดอัดก็คือ บางทีผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์จริงอาจช่วยพวกเขาไว้ได้ สำหรับเชียร์เลอร์ เขาเข้ามาพร้อมสถานะฮีโร่ของเมือง ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสร คนที่แฟนบอลพร้อมจะเชื่อใจโดยไม่ต้องตั้งคำถาม แต่ความศรัทธาไม่ใช่ใบอนุญาตผ่านด่านนี้ตกชั้น ตัวเลขที่ไม่อาจหลบเลี่ยงเกิดขึ้นการคุมทีม 8 นัด เขาเก็บชัยชนะได้เพียง 1 เกม ตกชั้นโดยมีคะแนนตามหลังเฮาซิตี้ทีมอันดับ 17 แค่ 1 คะแนน ช่องว่างเล็กน้อยอย่างเจ็บปวดพอให้ย้อนกลับมาคิดว่าอะไรที่อาจทำได้ดีกว่านี้ ทีมชุดนั้นไม่ได้เลวร้ายเกินเยียวยา แต่มันเป็นทีมที่ธรรมดาแบบไม่ลงตัว และกำลังจมอยู่กับแรงกดดันอันมหาศาล ซึ่งอาจต้องการมากกว่าแรงกระตุ้นทางอารมณ์ เมื่อหัวใจไม่อาจแทนที่ประสบการณ์ การแต่งตั้งเชียร์เลอร์คือการตัดสินใจจากหัวใจไม่ใช่สมอง เป็นความหวังสุดท้าย เป็นการเรียกตำนานกลับมาช่วยกอบกู้สโมสร แต่วิกฤตหนีตกชั้นไม่ใช่เวทีสำหรับการเรียนรู้หน้างาน และผลลัพธ์ก็ชัดเจนพอจะบอกว่า ชะตากรรมของนิวคาสเซิลในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลถัดมาไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็ถูกปล่อยให้เกิดขึ้นสำหรับเชียร์เลอร์มันไม่ใช่จุดด่างพร้อยแต่เป็นบทพิสูจน์ว่าแม้แต่ตำนานก็ไม่อาจกู้ทุกอย่างได้ด้วยความรักเพียงอย่างเดียวแฟรงค์ ลัมพาร์ดการกลับบ้านที่ไม่ควรเกิดขึ้นหากมองด้วยความเป็นธรรมงานคุมทีมครั้งแรกของแฟรงค์ แลมพาร์ดกับเชลซีก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนพยายามจดจำภายใต้ข้อจำกัดการโดนแบนซื้อขายนักเตะและความวุ่นวายในยุคปลายของโรมันอับราโมวิชเขาพาทีมติดท็อปโฟร์และปั้นดาวรุ่งได้หลากหลายแต่ฟุตบอลไม่ค่อยให้โอกาสครั้งที่2และเมื่อมันให้โอกาสนั้นก็กลายเป็นกับดักการมาของโทมัส ทูเคิลหลังจากนั้นแสดงให้เห็นทันทีว่าผู้จัดการทีมระดับท็อปของจริงเป็นอย่างไรแชมป์ยุโรปคือคำตอบที่โหดร้ายต่อยุคแลมพาร์ดและแลมพาร์ดไม่ได้แย่แค่จังหวะนี้แย่มากผลงานของเขากับเอเวอร์ตันรวมถึงงานที่โคเวนทรีซิตี้ชี้ชัดว่าเขาไม่ใช่โค้ชที่สิ้นหวังแต่ภาพที่แฟนบอลเห็นในฤดูกาล 2022-23 กับเชลซีกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงการกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในบทบาทผู้จัดการทีมชั่วคราวให้ความรู้สึกเหมือนตำนานที่ถูกดึงกลับมาเพื่อประคองสถานการณ์แต่สุดท้ายกลับดูเหมือนตัวสำรองที่ไม่ควรถูกส่งลงสนามตัวเลขที่ยากจะปกปิดการคุมทีม 11 นัดชนะเพียง 1 เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 8 และที่เจ็บปวดที่สุดก็คือความพ่ายแพ้แบบหมดลูก 0-2 2 เกมติดต่อกันให้กับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งตอกย้ำว่าฤดูกาล 2022-23 คือฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดของเชลซีในยุคพรีเมียร์ลีกหากวัดกันที่ความเสียหายระยะสั้นแลมพาร์ดมีสิทธิ์ขึ้นอันดับหนึ่งของลิสต์นี้ด้วยซ้ำแต่ความจริงอีกด้านหนึ่งโชคดีสำหรับทุกฝ่ายฤดูกาลนั้นพังยับตั้งแต่ก่อนเขาจะเข้ามามันคือฤดูกาลที่เสียหายอย่างสมบูรณ์และถูกลืมอย่างรวดเร็วไม่มีมรดกความเสียหายระยะยาวไม่มีบาดแผลที่ฝังลึกเหมือนบางกรณีในประวัติศาสตร์แลมพาร์ดอาจดูแย่อย่างที่สุดในช่วงเวลานั้นแต่เขาไม่ใช่ต้นเหตุและไม่ใช่จุดจบของปัญหาเชลซีบางครั้งการกลับบ้านก็ไม่ใช่เรื่องโรแมนติกและตำนานก็ควรถูกเก็บไว้ในความทรงจำมากกว่าส่งกลับลงสนามอีกครั้งลาฟ ลังนิกผู้ที่วินิจฉัยโรคได้ตรงจุดแต่ไม่สามารถรักษาได้หนึ่งในศึกโต้เถียงบนทวิตเตอร์ที่ยืดเยื้อและน่าติดตามที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นการปะทะคารมระหว่างไมเคิล ค็อกกับลาฟ ลังนิกและต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าลังนิกให้เหตุผลได้น่าเชื่อถือเอามากๆปัญหาไม่ได้อยู่ที่โค้ชคนเดียวแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2021-22 มีปัญหาที่ใหญ่กว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมโครงสร้างสโมสรการเสริมทัพความสมดุลของทีมและวัฒนธรรมในห้องแต่งตัวล้วนเป็นระเบิดเวลาที่รอวันทำงานคำพูดของลังนิกที่ว่าสโมสรนี้ต้องการการผ่าตัดหัวใจแบบเปิดทั้งตรงไปตรงมาทั้งแทงใจและก็จริงไม่น้อยจนกลายเป็นวลีคลาสสิกที่แฟนบอลหยิบมาอ้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ปัญหาก็คือเขาไม่ได้พูดจากจุดที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงความตรงไปตรงมานั้นกลับถูกลดทอนน้ำหนักลงเมื่อพิจารณาว่ายูไนเต็ดจบอันดับที่ 2 ก่อนหน้าเข้ามาและจบอันดับที่ 3 หลังจากเข้าจากไป นั่นทำให้คำอธิบายทั้งหมดฟังดูคล้ายกับการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญข้างสนามมากกว่าผู้จัดการทีมที่กำลังแก้ปัญหาอยู่จริง ตัวเลขที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงไม่ว่าจะอธิบายได้ดีแค่ไหน ผลงานในสนามก็ยังเป็นตัวตัดสินอยู่ดี อัตราชนะเพียง 37% ต่ำที่สุดของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีกณเวลานั้น จบฤดูกาลด้วยคะแนนต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของทีม ใช่แล้วมันยังแย่กว่าตัวเลขของรูเบน อโมริมเสียอีกแม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยก็ตาม หมอที่รู้โลกแต่ไม่ใช่ศัลยแพทย์ลังนิกเหมาะกับบทบาทผู้อธิบายปัญหามากกว่าคนที่ลงมือแก้ เขามองเห็นรอยร้าวทั้งหมดพูดถึงมันอย่างซื่อสัตย์แต่ไม่สามารถหยุดเลือดที่ไหลอยู่ตรงหน้าได้ และในโลกของฟุตบอลระดับสูงความเข้าใจเชิงลึกอย่างเดียวไม่เพียงพอ หากไม่มาพร้อมกับผลลัพธ์ลาฟลังนิกจึงกลายเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวที่พูดถูกแทบทุกอย่างยกเว้นสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ทีมดีขึ้นในสนามผู้จัดการทีมชั่วคราวเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความล้มเหลวของสโมสร พวกเขาไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาแต่กลับกลายเป็นคนที่ต้องรับผลลัพธ์ของปัญหาที่สะสมอลันเชียเลอร์ผู้ถูกดึงเข้ามาด้วยอารมณ์และความรักลาฟลังนิกที่เข้ามาพร้อมความรู้แนวคิดและการวิเคราะห์ที่เฉียบคมแฟรงค์แลมพาร์ดที่ถูกเรียกตัวกลับมาเพราะความคุ้นเคยและภาพจดจำในอดีตแต่ฟุตบอลระดับสูงไม่ใช่พื้นที่ของใครโดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่หนีตกชั้นลุ้นพื้นที่ยุโรปหรือพยายามรักษามาตรฐานของสโมสรยักษ์ใหญ่ทุกสัปดาห์ที่ปล่อยผ่านไปคือแต้มที่หายไปทุกการแต่งตั้งแบบชั่วคราวไปก่อนคือการยอมรับโดยปริยายว่าฤดูกาลนั้นอาจไม่สามารถกอบกู้ได้แล้วหลายทีมตกชั้นไม่ใช่เพราะโค้ชคุมทีมไม่ดีแต่เพราะสโมสรใช้เวลานานเกินไปกว่าจะยอมรับความจริงและลงมือแก้ไขอย่างจริงจังการตัดสินใจที่ช้าไปเพียง1เดือนอาจหมายถึงการถอยหลังไปอีกหนึ่งลีกและบางครั้งการหวังว่าเดี๋ยวอะไรๆก็ดีขึ้นเองก็คือการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดแล้วและนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ